สักครั้งหนึ่งที่มันมีสักครั้งหนึ่งที่แบบอยู่ๆเขาแบบโกรธแบบไม่เผาผีกับมึงเลยงานศพมึงกูก็จะไม่ไปอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ใช่โดมกูรู้ด้วยว่าใครแกล้งได้หนักมาก
มันก็ลามมาจนถึงตอนโตได้ปะ
ตอนโตมันเริ่มน้อยลงเว้ยประสบการณ์ชีวิตแม่งก็จะเริ่ม เริ่มสอน
อืม
เริ่มมี คนที่เรารักโดน
อืม
แล้วก็ รู้สึก
ไปรู้สึกแทนคนที่คนที่เรารักที่เขาโดน
ใช่ หรือเรื่องที่ก็เริ่มโดนกับตัวเอง
ที่กำลังจะบอกจริงๆว่าก็คือว่า <coughs> คนเราอะช่วงวัย
อืม
หรือยุคสมัยอะชุดความคิดมันมันเป็นไปตามณจังหวะนั้นเวลานั้นณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยโอเคระยะเวลาผ่านไปคนเรามันเปลี่ยนกันได้หรือมันเติบโตกันได้หรือมัน
อืม ใช่ ใช่
มันสามารถพัฒนาชุดความคิดตัวเองไปได้อะไรอย่างเงี้ย
กูเพิ่งมากระจ่างแจ้ง ก็เมื่อเมื่อไม่นานมานี้ที่กูค่อยๆเติบโตมาว่ากูรู้สึกว่า ความคิดกูไม่ได้ถูกต้องเสมอไป
อืมอืม เพราะฉะนั้นก็คือจาก